สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเมนูซุปบกหมี่ปลาทอดส้มผักมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน ซุปบกหมี่ค่ะทุกคน จางไว้ไม่น้อยส้มผักเนาะค่ะเนาะปลาทอดนัวๆมาเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขออนุญาตกินไปคุยไปเนาะค่ะ หิวหิวหิว ซุปบะหมี่ยายเพ็ญกับบ่ได้กินโดนเติบเนาะค่ะเนาะทุกคน ขออนุญาตเด้อค่ะ ผักยายเพ็ญผักกาดขาวค่ะทุกคน อืม แซ่บ แมงมันก็หลาย อืม ข้างนอกลมวีวี แดดบ่มีเลยค่ะทุกคน บ่มีแดด อืม สามียายเพ็ญนั่งอยู่หน้าโรงรถ อันเฮาละว่าหนาว <laughs> หนาว แล้วแล้วละว่ากำลังดีว่าซั่นบ่า ที่เรียกยายเพ็ญน่ะ ว่าจะไปกินอยู่ข้างนอกล่ะค่ะ ลมแห้งค่ะทุกคน ย่าน ย่าน ทุกคนบ่ได้ยินเสียงยายเพ็ญไหมค่ะเพราะว่าลมลมแห้งเกินค่ะ สมผักหอม สมผักหอมแม่ยายเพ็ญขัน จังหน่อยผักกาดเขียวปีเนาะ ต้นใหญ่จังหน่อยก็สิคั่นสุกค่ะทุกคน อันนี้ยายเพ็ญก็สิมาตอบ เอฟ ซี กับสิมาเว้าเรื่อง แม่ย่า <laughs> เรื่องแม่ย่า อืม เสียบ มี เอฟ ซี เนาะถามมา ถามยายเพ็ญมา ถามยายเพ็ญมาว่า ลูกทำไมไม่เหมือนพ่ออืม ถามมากระสันนะคะทุกคน ลูกทำไมไม่เหมือนพ่อ นับถือขนาดนั้นเลยเหรอว่าสัน คลิปที่วันพ่อเนาะค่ะเนาะ คลิปวันพ่อ เพิ่นคอมเมนต์มา ถ้ายายเพ็ญจำบ่ผิดเนาะ ลูกหน้าไม่เหมือนพ่อประมาณประมาณนี้แหละค่ะทุกคน นับนับถือขนาดนั้นเลยเหรอว่าสันว่า เพิ่นคอมเมนต์มาจังซั่นเนาะ ลูกสาวยายเพ็ญน่ะ อ่า บ่แม่นลูกเคิงเนาะค่ะเนาะ ก็เลย อ่าบ่ได้คือพ่อเด้อค่ะเด้อเพราะว่า บ่แม่นลูกเคิงค่ะ ยายเพ็ญก็คิดว่าเพิ่นสิเป็น เอฟ ซี ใหม่แหละค่ะทุกคนเพราะว่าเลี้ยงสามียายเพ็ญกับกับลูกยายเพ็ญเนี่ยยายเพ็ญน่ะอ่าบอกมาอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะทุกคนก็รู้อยู่เรื่อยๆเนาะถ้าเป็น เอฟ ซี เก่ามันก็รู้อยู่แล้วว่าอ่าครอบครัวยายเพ็ญเป็นจังไดจังไดจังซี่นะคะทุกคนอันนี้เพิ่นก็สิเป็น เอฟ ซี ใหม่ค่ะยายเพ็ญคิดว่าลูกสาวยายเพ็ญน่ะบ่แม่นลูกครึ่งเนาะค่ะเป็นลูกกับแฟนเก่ายายเพ็ญเด้อค่ะเด้อซึ่งพ่อเป็นคนไทยค่ะแต่ว่าลูกสาวยายเพ็ญน่ะพ่อฝรั่งนี่เลี้ยงมาแต่น้อยมาแต่น้อยเลยค่ะทุกคนก็เลยมีความฮักความผูกพันกันนะคะเพราะว่าลูกสาวยายเพ็ญนี่ก็คืออ่าได้เอิ้นว่าพ่อนี่คือเริ่มเอิ้นพ่อนี่เอิ้นจากจากอ่าสามียายเพ็ญคนปัจจุบันเลยค่ะทุกคนเพราะว่ากับแฟนเก่าพ่อของเพิ่นน่ะยายเพ็ญกับอ่าพ่อของเพิ่นนี่เลิกกันเลิกกันโดนไหมค่ะทุกคนได้สามขวบหน่อยๆอ่ะสามขวบหน่อยๆที่นี่ยายเพ็ญก็ทำงานเลี้ยงลูกส่งเงินให้ลูกเลี้ยงลูกอ่ะพอมีแฟนก็เลยพามาบ้านมาแต่งงานกันนั่นแหละค่ะพอลูกสาวยายเพ็ญก็เลยอ่าได้รับการดูแลจากสามียายเพ็ญตะหน่อยมาค่ะทุกคนก็เลยมีความฮักความผูกพันกันค่ะจังภาพที่เห็นในวันพอเนาะค่ะเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาจังซั่นล่ะค่ะทุกคนเพิ่นว่าลูกหน้าไม่เหมือนพ่อนับถือขนาดนั้นเลยเหรอเพิ่นว่าจังซี่ค่ะยายเพ็ญก็เลยสิตอบว่านับถือเพราะว่านับถือเสมือนเป็นพ่อเลยล่ะค่ะทุกคนนับถือหลายค่ะเพราะว่าสามียายเพ็ญนี่เลี้ยงดูมาแต่น้อยค่ะส่งเสียเรียนเท่าทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็มีอีกคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าใช่ใช่ลูกอ่าครึ่งไหมบ่แม่นเนาะค่ะเนาะบ่แม่นเด้อค่ะเด้อยายเพ็ญก็ตอบรวมๆแล้วเนาะค่ะเนาะว่าบ่แม่นเด้อค่ะเป็นลูกอ่าคนไทยเนาะค่ะแต่เพิ่นก็ถามเนาะบาง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามว่า แฟนเก่ายายเพ็ญน่ะเป็นคนบ้านเดียวกันบ่บ่แม่นเนาะค่ะเนาะบ่แม่นเด้อค่ะเด้ออ่าพ่อของลูกเนี่ยเป็นคนเป็นคนอ่าเมืองเลยค่ะจังหวัดเลยค่ะทุกคนบ่แม่นคนบ้านเดียวกันค่ะหน้าตาดีใจเจ้าชู้ <laughs> เจ้าชู้ยายเพ็ญเอาบ่ไหวย้อนความเจ้าชู้นี่แหละก็เลยได้เลิกลากันสามียายเพ็ญก็เลยเลี้ยงมาเลี้ยงมาแต่น้อยค่ะจุดๆตอนนี้ก็ยี่สิบเนาะค่ะเนาะลูกสาวยายเพ็ญก็ยี่สิบปีแล้วค่ะทุกคนถ้าจำบ่ผิดสามียายเพ็ญน่ะเลี้ยงลูกยายเพ็ญมาตั้งแต่ห้าขวบกว่าๆค่ะนัวค่ะทุกคนแซ่บยายเพ็ญก็กินไปคุยไปแล้วค่ะ <laughs> กินไปคุยไปแล้วค่ะเนาะยายเพ็ญก็ตอบ เอฟ ซี เรื่องของลูกสาวยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อเรื่องหน้าตาบ่คือสามียายเพ็ญนะคะตอบไปแล้วเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นบ่แม่นพ่อลูกกันที่แท้จริงค่ะแต่ว่าก็เปรียบเสมือนพ่อจริงๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าสามียายเพ็ญน่ะดีหลายดูแลดีดีอีหลีค่ะทุกคนยายเพ็ญก็ยังอ่ะยอมรับในความดีของเรานะคะ ลูกไปตลาด กลับมา ซ่า ก็บอกยายเพ็ญโทรนำล่ะ ห่วงว่าซั่น ทำไมช้าจัง ย่านว่าพารถ ไปซนนั่นซนนี่เพิ่นย่านแบบนั้นนะคะทุกคน <laughs> สิได้เบรก สิคุยเรื่องแม่ย่า สิคุยเรื่องแม่ย่าต่อ อืม แซ่บค่ะทุกคนนัว อืม อาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เบรก คุยเรื่องแม่ย่าต่อ <laughs> แม่ย่าอยากให้ลูกชาย ไปยามบ้านค่ะทุกคนอยากให้ยายพายายเพ็ญนี่ไปเดินเรื่องว่าซั่นว่า สิไปได้ค่ะทุกคน เพราะว่า วัคซีนยายเพ็ญก็บ่ได้ทันได้ฉีดอ่า อีกอย่างหนึ่งก็เคยเดินแล้วมันบ่ผ่านยายเพ็ญก็บ่มั่นใจเนาะว่าสิเดินเรื่อง เฮ็ดวีซ่าอีกมันสิผ่านบ่ค่ะทุกคน ก็บ่แม่นว่าบ่อยากไปดอกแต่ว่าถ้ามันไปอย่างๆไรก็ ก็ค้านไปเด้อค่ะทุกคน ยายเพ็ญเป็นแบบนั้นเด้คันไปยากหลายยายเพ็ญก็บ่อยากไปนะคะทุกคน แต่ว่าใจลึกๆอ่ะก็อยากไปเที่ยวไปยามเพิ่นอยู่แต่ว่ามันไปยากความที่ว่าไปยากไปลำบากเอกสารเดินเรื่องยากก็เลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญกลายเป็นบ่อยากไปจังซี่แหมค่ะทุกคน แต่ว่าลูกชายก็ ก็ได้แต่อ่า รับปากแต่ว่าเราสิไปบ่ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเพราะเราก็หัวตะมานะคะทุกคนเราก็คิดฮอด เราฮักลูกชายเราอ่ะสามียายเพ็ญน่ะคนเนี่ยเราฮักแฮงนะคะทุกคนในบรรดาลูกเราห้าคนสามียายเพ็ญก็เป็นลูกคนใหญ่คือกันคือคือกันกับยายเพ็ญนี่แหละค่ะ สามียายเพ็ญน่ะจะโทรหาแม่ทุกมื้อทุกมื้อจังซี่นะคะทุกคน บ่ว่าสิช่วงที่เราเฮ็ดงานอยู่ซาอุหรืออยู่นี่ก็ตามค่ะ อยากให้ลูกเนี่ยกลับบ้านและพาเมียไป อืมทุกคนนะแต่ว่ายายเพ็ญน่ะจังไหนล่ะเรื่องเรื่องยากอะทุกคนยายเพ็ญก็บ่อยากไปครั้งที่แล้วก็บอกตรงเนาะว่าเอกสารบ่ผ่านตอนนั้นก็เฮ็ดไปกับลูกสาวเนาะค่ะเนาะยายยายเพ็ญน่ะกับลูกสาวเดินเรื่องค่ะก็หมดเงินหลายบาทเลยค่ะทุกคนก็บ่ผ่านค่ะนี่วัคซีนยายเพ็ญก็ยังบ่ทันได้ฉีดรอวัคซีนอ่าเนี่ยโมเดอร์นาทุกคนเบิ่งว่าสิได้ฉีดยามใดถึงฉีดแล้วก็บ่รู้ว่าคันเดินอีกมันสิผ่านบ่เนาะค่ะเนาะก็ยังบ่รู้ว่าสามียายเพ็ญสิเอาจังไดค่ะทุกคนแม่ย่าก็อยากให้ไปอยากให้ไปอยากอยากให้ลูกไผ่ไปอยากให้ลูกชายไปค่ะทุกคนคนเฒ่าคนเฒ่าเนาะอ่าแปดสิบกว่าค่ะทุกคนสิสิเก่าสิเข้าไปหาเก้าสิบแล้วค่ะทุกคนแม่ย่ายายเพ็ญน่ะแต่ว่าแข็งแรงแข็งแรงขับรถจับจ่ายตลาดเองอ่ะยายเพ็ญก็ยังงึดงึดหลายคนเฒ่าบ้านเฮาแปดสิบแปดสิบนี่คือบางคนมันก็เดินเหินบ่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่ย่ายายเพ็ญน่ะขับรถจับจ่ายตลาดเองได้ ยายเพ็ญก็งึดหลาย ก็บ่รู้คือกันเนาะว่าสามียายเพ็ญเพิ่นสิจังไดเนาะทุกคนคลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องกับเมนูบ้านๆอาหารบ้านเฮาซุปบักหมี่ปลาทอดส้มผักค่ะทุกคนข้าวเหนียวข้าวใหม่เข้ากันนัวๆมาตอบ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังจังอ่าลูกสาวยายเพ็ญน่ะหน้าตาหน้าตาไม่เหมือนพ่อนับถือขนาดนั้นเลยเลยว่าซั่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาแบบนี้เนาะค่ะเนาะอืมยายเพ็ญก็เลยอ่านี่นี่แหละค่ะมาเว้าสู่ฟังหน้าตาบ่คือก็เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นลูกฝรั่งเพิ่นบ่แม่นลูกครึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นลูกคนไทยค่ะอ่ะก็สิเห็นลูกสาวยายเพ็ญน่ะกราบไหว้พ่อนั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยว่านับถือขนาดนั้นเลยเลยว่าซั่นค่ะนับถือค่ะยายเพ็ญจะขอบอกเลยค่ะนับถือเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลี้ยงมาแต่น้อยค่ะเลี้ยงมาแต่น้อยเลยค่ะเปรียบเสมือนเป็นพ่อจริงๆค่ะยายเพ็ญก็มาตอบเนาะค่ะเนาะตอบ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งมโนก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย